สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมผมก็มีของดีๆนะครับผมมานำเสนอมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งของที่ผมจะนำมาวันนี้นั่นก็คือตัวเจ้าไมโครโฟน dynamic ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นจากอ่าไมโครโฟนนะครับผม dynamic จากแบรนด์ Fifine นั่นเองนะครับผมแล้วก็รุ่นที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่น AM8 นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยให้คุณภาพเสียงเนี่ยที่เกินราคามากๆเลยนะครับจากที่ผมได้ทดลองใช้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะมีการ test นะครับผมเปรียบเทียบให้ฟังด้วยนะครับระหว่างเสียงสดกับเสียงไมค์ตัวนี้เนี่ยว่ามีความแตกต่างกันขนาดไหนนะผมซึ่งเดี๋ยวอันดับแรกเลยนะผมที่เราจะมาดูกันเลยนั่นก็คือตัวดีไซน์ของตัวไมค์ตัวนี้นะผมซึ่งไมโครโฟน dynamic ตัวนี้นะผมก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ทันสมัยมากนะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักที่ไม่เบาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใช้งานง่ายด้วยนะครับสวยมากนะครับผมแล้วก็ฟองน้ำกันลมข้างหน้าเนี่ยบอกเลยว่านุ่มมากๆนะผมเองชอบมากเลยนะบางทีนั่งๆอยู่ชอบเอามือไปลูบนะครับผมต้องบอกเลยว่าอ่าฟองน้ำตัวนี้เนี่ยกันลมตัดเสียงรอบข้างภายนอกได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อแบบอ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ ได้ด้วยนะครับแล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงแม้กระทั่งเชื่อมต่อหูฟังนะครับผมฟังแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับในขณะที่เรากำลังบันทึกคลิปหรือบันทึกวิดีโอนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้านหน้านะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะผมด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมี volume มาให้สองอันนะครับซึ่งอันบนเนี่ยก็จะเป็นปรับ volume ความดังของเสียงไมค์ของเรานั่นเองนะครับผมส่วนอันล่างนี้นะผม volume อันล่างนี้ก็จะเป็นปรับเสียงอ่ามอนิเตอร์ที่เราใส่อยู่ก็คือหูฟังนั่นเองนะผมถ้าเราต้องการจะฟังเสียงของเราเองเนี่ยเสียงดังขนาดไหนเราก็สามารถเลือกปรับตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ไฟ อาร์ จี บี ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม นี่เลยนะครับผมพอเสียบมาแล้วปุ๊บเนี่ยข้างล่างนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับโดยการกดปุ่มอ่า touch screen ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม touch screen เพื่อทำการเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี นั่นเองนะครับผมก็จะมีหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสิบโหมดนะครับทุกคนนี่เลยก็จะเปลี่ยนสีได้ตามเราตามที่เราชอบเลยเราชอบสิ่งไหนเราก็สามารถกดเปลี่ยนได้เองหรือว่าจะให้มันสลับหมุนเวียนสีไปเรื่อยๆแบบในคลิปตอนนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเปิดปิดเสียงไมโครโฟนนั่นเองนะครับผมในกรณีที่เวลาเราเสียบไมค์ไว้แต่เราไม่ต้องการจะใช้เสียงเราก็แค่ แตะลงไปหนึ่งทีแค่นี้นะครับผมพอไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ย เสียงก็จะไม่เข้าในไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆนะผมแค่เปิดปิดแค่นั้นเองเห็นไหมเนี่ยเปิดปิดแค่นั้นเอง เปิดปิดเสียงไมค์นะครับผมแล้วก็ด้านนี้อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ก็จะเป็นปรับเปลี่ยนนะครับสีของไฟ อาร์ จี บี ในด้านหลังนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับผมคือฐานเนี่ยฐานตรงนี้เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมันค่อนข้างดูแข็งแรงมากนะทุกคนนี่เลยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ฐานตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรง น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักดีมากไม่กิ๊กก๊อกนะคือวัสดุเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็มีมาตรฐานมากๆนะครับผมสำหรับไมค์ของแบรนด์ Fifine ตัวนี้เนี่ยซึ่งตัวที่ผมรีวิวเนี่ยก็จะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นรุ่น AM8 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว ใครที่สนใจเนี่ยผมก็จะแปะลิงก์ช่องทางการซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยก็เดี๋ยวลองไปดูกันได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวกันต่อก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับองศาได้หลายองศานะครับบางคนต้องการเอาไปแขวนแบบนี้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับผมหรือว่าจะเอาตั้งโต๊ะทั่วไปนะครับผมปรับความดังปรับความดังของเสียงไมค์ปรับอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเขามันสามารถหมุนได้นะครับถามว่าหมุนคืออะไร บางทีบางทีตรงเนี้ยมันจะหลวมเกินไปนะครับบางทีเราตั้งอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะตกมาอย่างนี้เราก็สามารถหมุนตรงนี้นะครับผมหมุนตรงนี้ให้แข็งเพื่อให้ไมค์เนี่ย มีอาการทรงตัวที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับผมระหว่างเสียงจากไมค์ตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยราคาไม่กี่บาทเนี่ยกับเสียงไมค์ Fifine เดี๋ยวผมจะลองต่อไมค์ตัวนี้แล้วก็มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันโอเคเดี๋ยวขอเวลาเตรียมอุปกรณ์สักครู่นึงครับ โอเคทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่นี้นะครับก็จะเป็นเสียงที่ได้มาจากไมโครโฟนตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือ Fifine AM8 นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการใส่หูฟังอยู่ด้วยนะครับซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยมันจะได้ยินเสียงเราแบบเรียลไทม์เลยว่าเสียงของเราเนี่ยตอนนี้คมชัดมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเสียงที่ได้จากไมค์ตัวนี้เนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะคมชัดแล้วก็นุ่มมากเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะต้องบอกเลยว่าที่สำคัญเลยมันสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมากๆเลยนะครับผมผมรู้สึกว่าการใช้งาน กับไมค์ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับซึ่งที่ผมชอบมากเลยคือมันตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมากซึ่งทุกครั้งที่เวลาผมทำคลิปทำคลิปลง YouTube หรือว่าทำคลิปเล่นเกมอะไรเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยผมจะต้องปิดประตูปิดห้องให้เงียบสนิทแต่ว่าพอเรามีไมค์ตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดประตูเปิดอะไรได้ปกติเลยเพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าในกรณีที่เราใช้ไมค์ dynamic แบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้อยู่ห่างจากไมค์ประมาณอ่าหนึ่งฟุตหรือว่าสามสิบเซนนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราออกห่างไกลๆแบบที่ผมกำลังออกห่างตอนนี้นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะเบานะครับเพราะว่าไมค์ dynamic เนี่ยมัน รับเสียงระยะไกลเนี่ยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมผมก็แนะนำให้อยู่ห่างจากไมค์เนี่ยประมาณหนึ่งฟุตหรือว่าสามสิบเซนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไมค์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับผมก็บอกเลยว่าเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอัดคลิปเล่นเกมนะครับหรือว่าสตรีมเมอร์นะครับผมหรือว่าไลฟ์สดนะครับรวมไปถึงนักดนตรีที่ต้องการจะอัดเสียงร้องเพลงเนี่ยก็สามารถใช้ไมค์ตัวนี้เนี่ยต่อเข้ามิกเซอร์เพื่อทำการปรับแต่งเสียงให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไมค์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานกับเครื่อง PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ได้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาอลอง test กับเครื่อง PlayStation สี่ PlayStation ห้า ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผมและต้องบอกเลยว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ต้องการจะอยากได้ไมค์ตัวนี้เนี่ยเหมือนของผมเนี่ยเดี๋ยวใต้คลิปนี้เนี่ยผมจะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเนี่ยผมก็จะมีคลิป test ทดสอบการเล่นเกมนะครับผมระหว่างใช้ไมค์ตัวนี้นะครับผมกับเสียงสดไม่ผ่านไมค์เนี่ยว่ามันมีความแตกต่างความชัดเจนของเสียงเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆได้ฟังเนี่ยเพื่อนๆจะบอกโหมันดีมันดีคือจริงๆมันดีมันดีจริงนะคือนี้ผมไม่ได้อวยนะคือเพื่อนๆรู้อยู่ว่าเวลาผมทำคลิปเนี่ยทุกครั้งที่เวลาผมทำคลิปเกมเนี่ยคือถ้าอันไหนดีผมก็บอกดีแต่ถ้าอันไหนไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องบอกตามความจริงว่าเออมันไม่ดีแต่ว่าอันเนี้ยคะแนนเต็มสิบเนี่ยผมขอให้สักประมาณอ่า แปดจุดห้า ถึง เก้า คะแนนแล้วกันอาจจะยังไม่สุดแต่ว่าบอกเลยว่าคุณภาพดีเกินราคาแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูคลิปการทดสอบการเล่นเกมระหว่างใช้ไมค์ตัวนี้กับไม่มีไมค์ได้เลยนะครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนโอเคครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Arsenal นั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวผมต้องออกตัวก่อนนะว่า
เกมนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าเล่นเก่งอะไรมากมายนะผมแต่ว่ามันเป็น map map หนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเล่นมากๆนะเพราะว่ามันเป็นเกม
แนว เอฟ พี เอส นะครับซึ่งเป็นเกมแนวคล้ายๆ Counter Strike หรือคล้ายๆ พี บี ซึ่งเกมแนวเนี้ยย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเล่นมากๆเลย
นะครับผมซึ่ง ใน map นี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็แบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วก็ยิงกันแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าที่ผม งงๆนิดนึงก็คือทุกครั้งที่เวลาเราคิวได้เนี่ยปืนมันจะชอบเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมใครที่
เล่นเกมนี้เก่งๆก็ลองแนะนำหน่อยนะว่าต้องเล่นยังไงมันถึงจะเก่งนะผมเนี่ยล่าสุดเปลี่ยนมาเป็นลูกซองให้ผมอีกละนะผมแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เด็กๆเนี่ยค่อนข้างชอบเล่นกันมากๆแล้วก็เล่นกันเยอะมากๆนะครับผมใน
หมวดหมู่ของเด็กๆหรือรวมไปถึงคนโตเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยฮิตกันแบบโหเล่นกันเยอะมากนะครับเด็กๆเนี่ยพูดถึงในเกม Roblox Roblox กันอย่างเดียวเลยนะซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่ไอเดียของผมนะนี่มันเป็นไอเดียของลูกชายผมนะผมไม่
ได้มีไอดีนะแต่ว่าแบบเออก็อยากลองเล่นดูเห็นลูกบอกว่าเออมี map แบบเกมแบบที่ผมชอบเล่นด้วยก็ลองมาเล่นดูแต่ว่าภาพมันก็จะออกแนวแบบการ์ตูนหน่อยๆนะก็ไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยไม่ไม่ผมว่าภาพมันออกแนวการ์ตูนนะก็ผมก็สำหรับผมผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะแต่ว่าพอลองเล่นดูมันก็สนุก
เหมือนกันนะ ถามว่าเล่นยากไหมมันก็มันก็ยากนิดนึงนะผมงงๆกับระบบนิดหน่อยอะคือทุกครั้งที่เราคิวได้อะมันจะเปลี่ยนปืนให้เราเลยอะบางทีแบบเราได้ปืนดีๆอยู่อย่างเงี้ยครับทุกคน เนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยผมเป็นฝ่ายโจรอยู่นะครับ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินอ่าก็จะคล้ายๆกับเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปเลย อย่างเช่นเกม Counter เกม เอส เอฟ หรือว่าเกม พี บี นะครับผมก็จะสไตล์เดียวกันเลยนะครับ แต่รู้สึกว่ามันมันตายง่ายมากเลยนะ รู้สึกมันตายง่ายมากเลยนะทุกคนเนี่ยพอตายทีไรปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนปืนให้เราตลอดเลยเออผมก็ไม่เข้าใจว่าเออเราอยากได้ปืนแบบบางทีเราได้ปืนดีๆแล้วมันชอบเปลี่ยนให้เราอ่ะผมก็ไม่เข้าใจแต่แบบ ผมเชื่อว่าเกมเกมเนี่ยเด็กๆเนี่ยเล่นกันเยอะมากนะแล้วก็เล่นกันเก่งด้วยนะขนาดลูกชายผมเนี่ยโหเติมเงินเป็นว่าเล่นเลยนะเกมเนี่ยผมบอกเลย ตอนนี้อ๋อโอ้ตายอีกแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันแม่นยังเลยอ่ะ เดินออกไปยังไม่ทันไรเลยอ่ะไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีโปรด้วยหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกม พี บี ช่วงหลังที่ผมเล่นเนี่ยโปรเยอะมากเลยนะทุกคน ใครที่มีความรู้เรื่องเกมนี้ก็ลองแนะนำกันได้นะครับผมว่าต้องเล่นยังไงถึงจะเก่งนะผมโอ้โหดูคนแรกเนี่ยคิวไปเจ็ดสิบสามคิวแล้ว ไม่แน่ใจว่าผมดูถูกหรือว่าดูผิดอะไรยังไงนะผมโอเคซึ่งตอนนี้เกมก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าฝ่ายใครเป็นฝ่ายชนะเนี่ย นะ แต่ว่าก็สนุกนะแต่ว่าภาพมันก็จะออกแนวการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงนะครับทุกคน